สวัสดีครับผมมิสเตอร์นิกนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับสเกลหรือแก้ปัญหานะครับของวิทยุสื่อสาร YAESU FT-4V นะครับกรณีที่เจอปัญหาเสียงซ่านะครับ แบบนี้นะครับ ปัญหาเสียงซ่านะครับของวิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับเกิดจากค่าสเกลที่ต่ำไปนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับให้ปรับสเกลให้สูงขึ้นครับวิธีการปรับสเกลนะครับให้กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับขีด2นะครับเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกไปที่เมนู 28 นะครับ ในการปรับสเกลนะครับ จะขึ้นว่า RFSQL นะครับกดขีด2อีก1ครั้งนะครับ ตอนนี้ค่าสเกล2นะครับสเกลนะครับยิ่งปรับยิ่งสูงเสียงจะซ่าน้อยลงนะครับแต่จะมีผลต่อภาครับนะครับทำให้รับได้ไม่ดีนะครับหรือการรับแย่ลงนะครับในที่นี้ผมจะปรับเป็น8เลยนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราปรับค่าสเกลนะครับสูงขึ้นแล้วนะครับก็จะทำให้เสียงซ่านั้นหายไปนะครับหรือเสียงซ่าลดลงนะครับอันนี้ก็คือวิธีการปรับสเกลของ YAESU FT-4V นะครับ